ดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาทำคลิป ตัวละครผมเนี่ยผมเพิ่งเห็นเว้ยเนี่ย ไอเทมเนี่ยแม่งเพิ่มเลือดเว้ย ถ้าเป็นตัว132หนึ่งมันจะเป็นเลือด142แต่ว่าผมเนี่ย เป็นเลือด125ไม่เชื่อก็เข้าไปดูในเกมกันเลย แป๊บนึงขอปิดอันบาลานซ์ โอ้ เราเข้ามาดูในเกมกันเลยนะ ไปถ่ายทำไมล่ะ โง่ โอ้ยเหี้ย เนี่ย เห็นไหมผมมีอยู่8ชิ้นนะ แต่ว่าผมเล่นไปแล้ว2ตาก็มันก็เลยเหลืออยู่8ชิ้นแต่ว่าจบตานี้มันก็จะเหลืออยู่กี่7ชิ้นนะ ดูดิ มันเป็นเลือด125เว้ยแต่ว่าถ้าตัว132ตัว132มันจะเป็นเลือด142แต่ว่าผมตัวไม่เต็มไง มันก็เลยได้แค่125นะครับผม ชื่อเหมือนรถเลย โอเคเรามาเล่นกันเลย ไม่ต้องทำเพลงเสียงอะไรนะ
Bomb has been planted.
หลายคนคงงงนะครับผมนะว่าตัวทำไม ตัวจริงผมยศดาว ยศดาวขายไปแล้วผมนะ ดูดิโคตรโกงเลย ตัวนี้มันเป็นตัว104 125แต่ว่า ถ้าตัวผมเป็น132เนี่ย เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวรอผมตายก่อน
Headshot. Bomb has been planted.
อะไรอ่ะอะไรไม่มันเลย
Mission success.
ไม่มันเลยทุกคน มันเป็นตัว125เว้ย แต่ว่า ถ้าตัวนั้นอ่ะ แป๊บนึงผมขอเข้าเกมก่อน แป๊บนึงนะขอเข้าเกมก่อน รู้แล้ว อยู่เอ มั่นใจเลย ขอฟังเสียงแป๊บ ผมบอกแล้วว่าอยู่เอ แป๊บนึงนะขอฟังเสียงแป๊บนึง ถ้าอยากให้ผมเล่น มือซ้ายมั่ง
Bomb has been planted.
ก็มันดีนะครับผมนะ ก็
Bomb has been planted.
โอ้โหมึงดูดิ <laughs> ทุกคนว่าจะทำ 90 ได้ไหม
Mission success.
ถ้าคิด ไม่ต้องรอจนจบนะ ถ้าใครคิดว่าได้เนี่ย คอมเมนต์มาเลย ถ้าใครคิดว่าไม่ได้เนี่ย ก็ต้องคอมเมนต์มานะครับ
Headshot.
ใครคิดว่าได้บ้าง คอมเมนต์มาหน่อยเนี่ย
Mission success.
ใครคิดว่าได้มั่ง น่าจะได้แล้วแหละ โอ้ยเหี้ยเอ้ย
All right, let's move out.
ดักรอแล้วกัน เดี๋ยวผมกำลังกวนส้นตีนมันดู ผมใช้อีกเครื่องหนึ่งเว้ย
Red team win.
<laughs> โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ไอเทมชิ้นนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็เหลือไป7ชิ้นแล้ว โอเค